ศิลปินหน้าใหม่ อาร์ต วศิน วรรณพฤกษ์ ภายใต้ค่ายเพลง Alley One Records เปิดตัวซิงเกิลแรก Thank You แนว pop soul กระแสตอบรับดีเกินคาด ทำยอดวิวใน YouTube ทะลุ หนึ่งแสน วิวภายใน สิบ วัน
Thank you ที่ทำให้ได้รู้ว่ารักคืออะไร
อาร์ต วศิน ซึ่งมีพื้นฐานจากสายการตลาดและงานบริหารกว่า สามสิบ ปีเปิดเผยว่า เพลงนี้คือการเติมเต็มความฝันที่เคยพักไว้เมื่อวัยหนุ่ม โดยได้ต๋อง อภิชา สุขแสงเพชร Music Director จาก The Voice Thailand เขียนเพลงและดูแลการผลิต มิวสิกวิดีโอถ่ายทอดอารมณ์ผ่านนักแสดงคุณภาพ น้ำฝน กุลณัฐ กำกับโดย เอก หิรัญ สุวรรณเทศ จาก I Snap U Studio ถ่ายทอดความหมายของการก้าวข้ามความเจ็บปวด และเริ่มต้นใหม่อย่างงดงามในทุกจังหวะของชีวิต